โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม
นัวปลาแดก จังได๋ <laughs> มาแล้วบ่พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้แสงเป็นใจ แสงงามรีบแล้วหายพี่น้อง คือเก่า พ้อกับอิหล้าคือเก่าจ้า ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า พ้อกับอิหล้าฟ้าผ่าหากินจ้า กับช่วงอิหล้าพากินจ้า มื้อนี้ฟ้าวหยิบหลาย มื้อนี้ก็พามากิน มีตีนไก่ แล้วก็มีกุ้งสด แล้วก็มีข้าวปุ้นจ้า สิมาตำใส่กัน หรือว่ามาโคเล่มายำใส่กันเนาะ น้ำแจ่วเฮาก็เฮ็ดมาแต่เฮือนแล้วในครกนี่เนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง แสงมันสิเบิด <laughs> มาค่ำแน่มื้อนี้ คูเล่เลยจ้า มีกุ้งสด มีตีนไก่เด้อ ข้าวปุ้นเอาไว้แกล้มบ่ หรือว่าสิใส่นำกันเลย ขออนุญาตใส่มือเด้อ
มือสะอาดอยู่
มือสะอาดอยู่จ้า เช็ดสิ้นเมื่อกี้นี่ <laughs> กุ้งยังเหลืออยู่ เอาไว้แกล้มเนาะ ข้าวปุ้นเนาะ เอาบ่วงใหญ่เข้ามา ได้ยินเสียงรถแน่เด้อจ้า จักหน่อย <laughs> กูเล่บะเนี่ย อุ้ย อยากใส่ข้าวปุ้นอีกว่าป๊า
พอแล้วท่าน
เนี่ยมันใส่ข้าวปุ้นเด้
เอาใส่เบิดนี่
เออ แกล้มเอามากระซำกับคือกันไหนกับอันนี้เนาะ เสียงปลาบวน
ปลาบอน
ปลามันขึ้นกันนะ น้ำแจ่วเขาตำมาพอดีเลยเด้อพี่น้อง เลิศ ถือเอาดีๆ เอาบ่วงออก เทครกกันเลยจ้า
อันนี้คือบ่เข้าใจ
เอาแกล้ม ช่วงอิหล้าพากินจ้า มาเด้อ ได้ความ กวาดนะตี้ เออ แล้วก็กวาด
แซ่บๆ พี่น้อง
กวาดหยังเนี่ยเด้อ
มันได้เนี่ย เห็นบ่
ช่วงอิหล้าพากินจ้า
พากินครับผม
ขยับไป
แซ่บๆ พี่น้อง
แซ่บๆ จ้า ตำตีนไก่ใส่กุ้งสด กับใส่อันนั้น ใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่ข้าวปุ้น มีกระเทียมโทนดองนำเด้อ กระเทียมโทนดอง
ผักตัวนี้
เบิ่ง ลวกมึงละบ่ กระเทียมโทนนี่ข่อยมักแฮงพี่น้อง แก้เลี่ยนแก้หยัง ผักเต็มถาดนะผม วางไว้ข้างล่าง มาพี่น้องมา กินนำกันจ้า ตำกุ้งสดใส่ตีนไก่ใส่ข้าวปุ้น ตำซั่วตีนไก่ใส่
แซ่บ
กระเทียมโทนดอง
ข้าวปุ้นไปใส่บ่ได้
ลูกของเรา ป๊าด เขาสิว่าติมมื้อวานนี่ยังสิตีกันอยู่ มามื้อนี้กินนำกันอีกแล้ว <laughs> นี่เอามันพี่น้องเอ้ย ผัวกับเมียอยู่นำกัน คันบ่ผิดกันมันก็อยู่บ่แม่นดอก มันก็บ่แม่นผัวแม่นเมียดอก จะว่าบ่ ขอบคุณ กระเทียมโทนดอง แซ่บ กุ้งจ้า กุ้งสด ข่อยมักแฮง ผักกระเฉดจ้าพี่น้อง มาเลย ข้าวปุ้นยังไปใส่เบิด ป๊าดจิโต
โอ้ บักพริกแดงๆ พี่น้อง
คือแซ่บแท้เนาะ น้ำผักชูเนี่ย ผักกะหล่ำหรือว่าผักชู แซ่บแฮง ยับเข้า ยับเข้าพี่น้อง มาเลย เมื่อวานนี่ผิดกันกับผัว จนสิได้ป๋าได้ห่าง ได้ห่างกันพุ้นแหละ จนมาผิดกันจนแบบ ให้ผัวเก็บเสื้อผ้าหนี มามื้อนี้ก็ดีกันคือเก่า
เป็นหยัง
หืม
เป็นหยัง
ก็ย้อนง้อกัน
ไปง้อ
ผัวง้อเมีย เมียก็ง้อผัว <laughs>
เว้าให้ตัวเองว่าหมู่น่ะง้อเพิ่น ตัวเองดูดี
ไผง้อไผซั่น
เจ้ามาง้อข่อย <coughs> ของเจ้าเป็นคนข่อยไล่ข่อยหนีเนาะ ข่อยก็หนีตั๊ว บัดสุดท้ายแล้วเป็นหยังบัดนี้ บ่มุม <laughs> ของสิไปหาโคยใหญ่บ่ได้เด้ สิไปหาโคยใหม่บ่ได้เด้
เป็นหยัง
ย้านโคยบ่ใหญ่คือโคยข่อย
ปากนั่น
แม่นบ่พี่น้อง
มาหาบาเหรอ ผัวกับเมียอยู่กันมาหลายปี ให้ปากันมันก็ปาบ่ได้ดอก อยู่กันมา 3 ปี 4 ปีแล้ว มันผิดเถียงกันเพราะชั่วคราวจังซี้น่ะ เออ อารมณ์ชั่ววูบมันหายมันก็เว้าไป
ก็จะเห็นทุกครั้งในเวลาที่ลุงกับคำหล้าไลฟ์สด เวลาทะเลาะกันลุงสิย่างหนีโลด ลุงสิบ่ไลฟ์สด
เป็นหยัง เรื่องไม่ใช่เรื่องเถิด
แม่น
เป็นหยัง
มีอะไรเราก็คุยกันข้างนอก อยู่นำกันผัวเมียทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะพี่น้องจ๋า เขาสั่งกับบ่แม่น เขาสั่งเขากับบ่เอิ้นว่าชีวิตคู่
ลิ้นกับฟันอยู่นำกันมันก็ขบกันแน่ล่ะ
เอาไว้ให้กินนะ
อิหยัง ลงไปเก็บมาจีในคลองนี่ ป๊าด สุหมู่เจ้า
ท้องฟ้าก็เป็นใจจ้ะพี่น้อง
งามแฮง งามแฮงพี่น้อง ส้มตำก็แซ่บแซ่บ มีหน่อไม้ต้มนำเด้ ก็แซ่บแฮง ป๊าด ข้าวปุ้น
แซ่บ
ส่วนหลาย ส่วนหลายที่ผิดกันน่ะ เกิดจากอีหล่านี่ล่ะ เอาแต่ใจอะ เอาแต่ใจอะ ผัวเว้าหยังก็บ่ฟัง กระเทียมโทน ผัวเว้าหยังก็บ่ฟัง เถียง ฮ้าย ด่า จ่ม เครียด บัดนี้ผัวก็ฮ้ายติบัดนี้ เมียเอาแต่ใจหลาย ผัวก็ฮ้าย ก็ง้อกันหยังกันก็แล้ว ให้อภัยกัน สิแหละผัวกับเมีย กุ้งสดนี่ด้วย
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ดูดเขา ดูด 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 โอ้ย กูดูดนำเขา กุ้งสดจ้ะ หมากถั่วแกล้ม ซดน้ำยั่วๆ เจ็บท้องก็ซ่างมัน แซ่บแฮง ข่อยบอกเลย ข่อยว่า ไผก็ซ่าง ที่มีชีวิตคู่มันก็ต้องผิดกันเป็นธรรมดา บ่ผิดกันหน่อย มันก็ผิดกันหลาย <coughs> เพราะส่ำนั้นล่ะ ถ้าผัวบ่ฟังเมียก็เมียบ่ฟังผัว เบิดเท่านั้น แต่ว่าผิดกันบ่แม่นว่าจะสิขั้นเลิกขั้นปากันอีหลีดอก จนไปจีกใบหย่าฮ้างก็บ่แม่น ผิดกันแล้วก็มาดีกันคืน คนเฮามันป่านนี้แล้ว ผัวก็อายุเท่าไหร่ 22 แม่นบ่ ผัวก็สิเข้าอายุ 22 แล้ว อีหล่าก็ 20 แล้ว อายุเฮามันก็สิเคิ่งคนแล้วนะ เว้าตรงๆ มันก็ใหญ่พอๆ กันแล้ว มีหยังก็คุยกัน แต่ว่าอีหล่ายังนิสัยเด็กน้อยอยู่ บ่ฟังความ ดื้อ แซ่บแฮง พี่น้องคะ แซ่บแฮง ตัว เว้าแล้วก็มาย่องตัวเองเนาะ ผัวข่อย <laughs> หำใหญ่ว่าซั่น ป๋าเพิ่นบ่ได้ย้อนหำเพิ่นใหญ่
หรือบ่แม่น
บักถั่ว แม่นหยัง แม่นหยัง บักถั่ว แซ่บแฮง อุ้ย มีหน่อไม้เด้อ หน่อไม้ ข้าวปุ้น ตีนไก่ยั่วๆ จ้า โอ้ย เหื่อแตก เหื่อแตกพี่น้อง จั่งแม่นแซ่บแฮง โอ้ย หญ้าทางก้น <laughs> นุ่งสิ้นอยู่หญ้าทางก้นอะ เลิศ กินนะ อิ่มละ มักกิน สดยั่วๆ กระเทียมโทนดอง กินแซ่บแท้
ว้า
กินกุ้งครับ ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยๆ พี่น้อง นกเป็ด นกเป็ด เนี่ย ฮ้องกาบกาบ นกเป็ด
มืดแล้วพี่น้อง แซ่บพี่น้องมื้อนี้ แซ่บหลาย
ฟ้าวกินฟ้าวเมือ แม่สิถ่า ไปไหน ฮะ แซ่บ ไปเลย เดี๋ยวผัวข่อยไปเลยแล้ว ผักเกษตร <coughs> มืดแล้วพี่น้อง ความแดดเวียกมันคือมาถ่ายมืดถ่ายค่ำ มาลาเพิ่นก่อน มาลาเพิ่นก่อน ไป มาลาเพิ่นก่อน มาลาเอฟซีก่อน
ยุงกิน
มืดแล้วพี่น้อง
พาพี่น้องกลับเฮือน ยุงก็กินข่อย
จ้าพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ละ แซ่บแฮง ตำตีนไก่ ใส่กุ้งสด ใส่ข้าวปุ้น สำหรับมื้อนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องอีหล่าคนลาวสาวเว้าพื้นเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้อีหล่ากับผัวลากันไปก่อนจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีครับ
สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายจ้า ลากันไปก่อน กราบสบายดี บ๊ายบาย เผ็ด